สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขากันดีครับ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่คือต้นมะค่าโมงครับ เป็นมะค่าโมงรุ่น อายุยังไม่กี่ปีครับ อันนี้เขาขึ้นอยู่บนหิน มะค่าโมงนี่ก็เป็นไม้ยอดนิยม มักนิยมนำไปทำพวกวงกบ บานประตูบานหน้าต่าง แก่นไม้จะมี ความสวยงามครับ แก่นไม้เป็นสีน้ำตาลอมแดง มีลายไม้สวย นี่เป็นลักษณะของใบมะค่าโมง ต้นนี้เป็นต้นรุ่นๆ ก็อาจจะยัง ไม่มีแก่นหรือว่ามีก็มีน้อยครับ ต้นนี้เปลือกลำต้นจะเป็นสีเทา แต่ถ้าแก่จัดๆเปลือกก็จะ แตกเป็นหลุมตื้นๆ ผมจะให้ดูไอ้นี่ครับ กระเถา บันไดลิงครับ ลักษณะเป็นเถาแล้วก็ขดๆงอๆคล้ายๆรูป ขั้นบันไดครับ ส่วนอันที่ผมจับนี่ก็คือ ชิงช้าชาลีครับ กระเถาชิงช้าชาลีหรือว่าบอระเพ็ดตัวผู้ ชิงช้าชาลีนี่ก็มีสรรพคุณคือใบก็จะมีรสขม เขาจะเอาใบไป ตำบดให้ละเอียดผสมกับน้ำนมทา ไอ้โรคไอ้ไฟลามทุ่งครับ ชิงช้าชาลีนี่ใบเขาจะลักษณะ ใบแหลมๆรูปร่างคล้ายๆรูปหัวใจครับ มีเว้าที่ ขั้วใบ ส่วนปลายใบก็จะแหลมๆ หรือว่าอีกชื่อเขาเรียกบอระเพ็ดตัวผู้ เพราะเขาจะไม่มีตอหนามครับ เป็นแค่ตุ่ม เป็นตุ่มๆๆๆอยู่รอบกระเถาแต่ว่าไม่เป็นตอหนามขึ้นมาแบบบอระเพ็ดทั่วๆไป ครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ